สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ วันนี้เรามานำเสนอโซลาร์เซลล์นะคะ ระบบไฟบ้านงบ 250,000 ติดตั้งด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะคะ 360 วัตต์ 10 แผง แบตเตอรี่เป็นแบตเจลนะคะ พร้อมติดตั้งแผงเนี่ยเรายึดกับโครงหลังคาให้ได้เลย หรือจะตั้งต่างหากเราก็ทำให้ได้แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะ ชุดนี้ 10 แผงโซลาร์เซลล์เป็นแผงโมโนอย่างดีนะคะ เจ้โหดจะทำแต่ของดีเท่านั้น แผงดำมืดเลยค่ะ แบตเตอรี่เจลค่ะ 100 แอมป์ 8 ลูก เป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ ไฮบริดอย่างดี งบ 250,000 โซลาร์เซลล์แบตเจลครบชุด แล้วก็อินเวอร์เตอร์เราใช้ 5K นะคะ 48 โวลต์ แปลงเป็นระบบไฟ AC 220 โวลต์นะคะ เข้าเป็นไฟบ้าน ส่วนตัวปั๊มน้ำนะคะ ใช้เป็นของฮุนไดปั๊มอัตโนมัติค่ะ มีห้องนอนใหญ่ห้องแรกนะคะนำเสนอหลอดไฟ 6 หลอด แล้วก็มีแอร์ 1 ตัว มีพัดลม 2 ตัวนะคะ พัดลมตั้งพื้น แล้วก็ห้องนอนเล็กนะคะ จะเป็นไฟ track light 3 ดวง แล้วก็มีอนาคตจะติดแอร์ ห้องน้ำนะคะ ไฟ 3 หลอด และมีปลั๊กไว้สำรองเสียบใช้งานได้ ห้องน้ำใหญ่นะคะ โคมไฟเนี่ยจะมี 4 หลอด มีปลั๊กสำรอง มีเครื่องทำน้ำอุ่น ต่อไปพัดลมชานด้านนอกมีพัดลมนะคะ หลอด 10 หลอดนะคะ แล้วก็โคมไฟตรงบันได 1 หลอดนะคะ ใช้ได้จริงใช้ได้ชัวร์ไม่มั่วนิ่มค่ะ เด็กก็ทดลองแล้วนะคะ แล้วก็ปลั๊กเสียบด้านนอกค่ะ เพื่อจะติดกล้องวงจรอีก 6 จุดนะคะ โคมไฟรอบบ้านค่ะ ไฟกิ่งอีก 8 หลอดนะคะ ชานด้านล่างก็จะมีพัดลมอีก 1 ตัว และเข้ามาในห้องโถนะคะห้องรับรองแขกก็จะมีพัดลมกลางบ้าน 2 ตัวไฟ 10 หลอดคานกลางก็จะมีหลอดไฟอีก 3 หลอด แล้วก็หลอดจักรยานขวามือค่ะ 2 หลอด ส่วนห้องทำงานนะคะ ก็จะมีพัดลมทองเหลือง 1 ตัว อนาคตจะติดแอร์เพิ่ม 1 ตัวนะคะ งดเปิดเผยรอบบ้านก็จะร้อยสายไฟ ส่วนห้องนอนเด็กด้านล่างนะคะ จะเป็นโคมไฟ 5 หลอด ไฟ LED ไฟซ่อนนะคะ อีก 2 เส้น เครื่องซักผ้าเล่นใหญ่เลยค่ะซัมซุง 16 กิโล ห้องน้ำด้านล่างแค่ 1 หลอดไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นจะอยู่ห้องนี้นะคะ ห้องที่ 2 เนี่ยค่ะ คัทเอาท์ของเครื่องทำน้ำอุ่น ต่อไปในครัวนะคะ จะมีโคมไฟ 3 โคม แล้วก็พัดลมติดผนังของมิตซูบิชิ 2 ตัว หม้อหุงข้าว 2.2 ลิตร หม้อใหญ่เลย ส่วนตู้เย็นนะคะ 7.5 คิวของมิตซูบิชิเช่นกันค่ะ ปลั๊กเสียบรอบบ้านจะใช้เป็นท่อร้อยนะคะ แล้วก็ มีแอร์ตั้งพื้นแล้วก็พัดลมไอน้ำตั้งพื้นนะคะ แอร์ตั้งพื้นนี่ 7,000 BTU 1 ตัว พัดลมไอน้ำอีก 1 ตัวนะคะ พัดลมเพดานแจ้งไปแล้ว 2 ตัว จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลองมา test ทดสอบแอร์กัน
นี่นะคะไฟใช้ได้จริงแล้วก็ แอร์นะคะ ก็จะเปิดให้ชม นี่ 26 องศา ในมุ้งก็มีพัดลมอีกตัวนะคะ แล้วก็ พัดลมอีกตัวนี้ อีกหนึ่งตัว พัดลมอีกหนึ่งตัว เปิดพร้อมกันได้ชัวร์ โอเคค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ